เราเชื่อว่าในยุคสมัยนี้เป็นยุคของเราเป็นเวลาของเราอาเมนไหมคะในพระคัมภีร์เขียนมากมายว่าเป็นเวลาของใครเป็นยุคของใครแต่ตอนนี้เป็นยุคของเราอาเมนไหมคะเราจะฉายแสงไปด้วยกันเราจะทำภารกิจของพระเจ้าไปร่วมกันเพราะว่าทุกคนในที่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าอาเมนไหมคะอาเมน วันนี้เราจะเข้ามาป่าวร้องด้วยกันนะคะว่าเป็นยุคของเราวันนี้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้เราในที่นี้นะคะไม่ขึ้นอยู่กับอายุอาเมนไหมคะ เราจะใช้เราด้วยกันในหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะอาเมน นี่เป็นเวลาของเอลียา นี่เป็นเวลาของเอลียา ป่าวร้องถึงถ้อยคำของพระเจ้า และนี่เป็นเวลาของผู้รับใช้โมเสสความชอบธรรมฟื้นคืนกลับมา และแม้ในแต่เรายังทนทุกข์ความกันดารความมืดและสงครามแต่เรายังเป็นเสียงให้เสียงใครคนเราว่าจงเตรียมหนทางให้พระเจ้า พระองค์มา ให้เจ้าข้า แต่ที่พระเจ้า ฉันและทุกคนยกเสียงขึ้น ร้องที่ของเราและความรักที่จะเทลงไป นี่เป็นเวลาของเอลียา ป่าวร้องถึงถ้อยคำของพระเจ้า และนี่เป็นเวลาของผู้รับใช้โมเสสความชอบธรรมฟื้นคืนกลับมา และนี่เป็นเวลาการทนทุกข์ความกันดารความมืดและสงครามแต่เรายังเป็นเพียงให้ใครคนเราว่าจงเตรียมหนทางให้พระเจ้า พระองค์มา ให้ชาติข้า ฉันและพระเจ้า ฉันและทุกคนยกเสียงขึ้น ร้องที่ของเราและความรักที่จะเทลงไป อาเมนเราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ นี่เป็นเวลาของเอเสเคียล กระดูกแห้งได้ฟื้นคืนชีวิต และนี่เป็นเวลาของผู้รับใช้ดาวิดเพื่อฟื้นพระวิหารการสรรเสริญ และนี่เป็นเวลาเก็บเกี่ยวทุ่งนา ประชากรทุกคนทั่วโลกา และเร เราเป็นคนงานที่ทรงเลือกไว้ให้รับใช้ประกาศพระคำของพระเจ้าพระองค์ชนะด้วยเพชรทั้งเรา และอาทิตย์และดาวด้วยเสียงของพวกเรายกเสียงขึ้นเราเป็นของเรา และความรักจากซิโยนจะเทลงมา พระองค์ชนะด้วยเพชรทั้งเราด้วยแสงอาทิตย์และดาวด้วยเสียงของพวกเรายกเสียงขึ้นเราเป็นของเรา และความรักจากซิโยนจะเทลงมา ทรงอยู่นิรันดร์และผู้สร้าง ทรงอยู่นิรันดร์ อยู่นิรันดร์และผู้สร้าง ผู้ทรงอยู่นิรันดร์และผู้สร้าง ทรงอยู่นิรันดร์ ทรงอยู่นิรันดร์และผู้สร้าง ทรงอยู่นิรันดร์ ทรงอยู่นิรันดร์และผู้สร้าง พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์จะทรงอยู่นิรันดร์กับเรา และพระองค์จะเสด็จมาในวันนี้ วันนี้เราเข้ามาเราเชื่อร่วมกันว่าเราเป็นคนงานที่พระองค์ทรงเลือกไว้ให้รับใช้ เรารู้ว่าพระองค์จะเป็นผู้ทรงที่อยู่นิรันดร์ องค์ของพระเจ้าที่เราเข้ามาสรรเสริญในเช้าวันนี้เป็นพระเจ้าที่นิรันดร์พระเจ้าและตลอดกาลความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นมีมากมาย ผู้ทรงอยู่นิรันดร์และผู้สร้าง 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 พระองค์จะมา ด้วยเดชะกาลภา ด้วยแสงอาทิตย์และดาวด้วยเสียงแต่ก้องทั่วฟ้า ยกเสียงขึ้น ฉลองปีของพระองค์และความรักจากซิโยนจะเทลงมา พระองค์ชนะด้วยเพชรทั้งกาลภา ด้วยแสงอาทิตย์และดาวด้วยเสียงแต่ก้องทั่วฟ้ายกเสียงขึ้นฉลองปีของพระองค์และความรักจากซิโยนจะเทลงมา พระองค์จะมาด้วยเพชรทั้งกาลภา ย เราขอบคุณพระเจ้า
พี่น้องเชื่อไหมว่าพระเยซูกำลังเสด็จมารับเรา นั่งก่อนได้นะคะวันนี้คริสตจักรปทุมธานีตั้งใจอยากจะให้พี่น้องทุกคนรู้รู้ตัวไหมคะว่าเราอยู่ในยุคที่อันตรายที่สุด พวกเรารู้ตัวไหม เราอยู่ในยุคที่แย่ที่สุดในโลกใบนี้ที่เคยมีทุกคนทราบไหมคะเรื่องนี้รู้นะคริสตจักรปทุมธานีเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะให้พี่น้องที่อยู่ในยุคที่น่ากลัวที่สุดอันตรายและมีโรคระบาดมากที่สุดมีสงครามมากที่สุดมีเชื้อโรคมากที่สุดมีคนนิสัยไม่ดีมากที่สุดเนี่ย ให้อยู่อย่างมั่นคงแล้วก็ฉายแสง หมายความว่าอะไรหมายความว่าท่ามกลางความมืดเนี่ย เราเป็นคริสตจักรของพระเจ้าที่จะเป็นความสว่างให้โลกนี้เอเมน เอเมนแบบนิดหน่อยแบบดังๆนิดหน่อยนะเอเมนไหมคะพี่น้อง เออมันต้องฮึกเหิมนะคะคริสตจักรปทุมธานีสอนพี่น้องแล้วก็มีบทเรียนแล้วมีการเทศนาทุกทุกวันให้พี่น้องเข้มแข็งในพระคุณเอเมนให้พี่น้องรู้ความจริงแล้วความจริงนี้จะทำให้พี่น้องไม่ต้องกลัวโรคระบาด และความจริงนี้ทำให้พี่น้องเป็นคนอายุมากแต่ความแข็งแรงเนี่ยเหมือนคนหนุ่มคนสาวเลย และความจริงนี้ทำให้พี่น้องอยู่ในเศรษฐกิจที่ขัดสนเนี่ยอย่างง่ายๆพี่น้องมีรายได้หลายทางมีมากมีมากกว่าคนอื่นแล้วมีกำไรหลายต่อแล้วมีรายได้หลายทางและหาน้อยแต่ได้มากและไม่เหนื่อยเอเมนนี่คือสิ่งที่คริสตจักรปทุมธานีเชื่อ พี่น้องเชื่อแบบนี้ไหม เราเป็นความหวังของคนในโลกนี้ เราเป็นความหวังของคนในโลกนี้เราเป็นความหวังของคนในโลกนี้ คนในโลกนี้จะตามเรา เหมือนในพระคัมภีร์บอกว่าดูสิเขาตามพวกพระพวกพระเยซูเขาตามพวกสาวกพวกนั้นคนทั้งหมดตามเขาไปหมดแล้ว เพราะอะไรเพราะว่ามาโบสถ์แล้วพวกนี้แข็งแรงขึ้นรวยขึ้นนิสัยดีขึ้นครอบครัวมีความสุขมากขึ้นการงานก็ดีขึ้นเอเมนพี่น้องพี่น้องเชื่อไหมว่าพระเจ้ากำลังทำพวกเราเป็นตัวอย่างให้คนอื่น เพลงที่เราร้องเมื่อกี้นี้นะคะเป็นเพลงที่เขาพูดถึงคนสมัยก่อนที่พระเจ้าใช้โมเสสและพระเจ้าใช้เอเสเคียล ทำให้กระดูกที่เป็นแห้งแล้วกระดูก โครงคนตายแล้วเนี่ย เป็นขึ้นมามีเนื้อมีกระดูกมีชีวิตวันนี้พี่น้องเราเป็นยุคของเรานะ ยุคของมารียา ยุคของนานาพรยุคของชื่อชื่อของของเราค่ะพูดค่ะชื่อของเราชื่ออะไรคะชื่อจริงหนึ่งสองสาม ยุคของพัชรีโอเคอ่ะหนึ่งสองสามยุคของ อาเมนเราต้องอยู่ที่นี่เพราะพระเยซูให้เราเกิดในยุคนี้เอเมนแล้วไม่ได้ให้เราเกิดมามั่วๆพระเจ้าตั้งใจให้เราเกิดในยุคนี้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นตามเราเอเมนพี่น้องขาวันนี้เราต้องตามพระเจ้าก่อนเอเมนไหมเราจะไม่พูดเหมือนอย่างโลกนี้พูดเราจะไม่ทำเหมือนอย่างโลกนี้ทำเพราะเรามีฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่อยู่ในเราเราไม่เชื่อว่าสุขภาพที่ไม่ดีที่คนอื่นเป็นจะอยู่ในเราได้เพราะในตัวเราไม่มีสาเหตุของความเจ็บป่วยเพราะฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ชุบพระเยซูให้ฟื้นขึ้นจากความตายนั้นอยู่ในเราแล้วค่ะพี่น้องไม่ใช่แค่เราไม่เจ็บป่วยนะคะเราแข็งแรงและเรามีภูมิต้านทานด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดในพระวจนะของพระเจ้าและเป็นความจริงนกตื่นเต้นช่วงนี้เพราะว่านกอยากจะเล่าคำพยานว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีไฮไลท์นะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้เพิ่งทราบจากคุณคุณออสหรืออะไรนะคะไปไหนนะคุณออสหรือที่เมื่อเช้ามาแบ่งปันเขาเป็นอะไรนะคะเขาหายจากโรคอะไรนะคะ อะไรนะเมื่อกี้เขาบอก แผลกดทับใช่ไหมแผลกดทับใช่ไหมคะแล้วก็หายนะคะ อ่านี่เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้านะคะอ่าอยู่ข้างหลังนะคะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอันนี้ล่าสุดนะคะล่าสุดขอบคุณพระเจ้านะคะนั่งลงได้ค่ะวันนี้เราจะ สั้นๆนะคะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลายคนจะไม่เห็นเรานะคะเราไปที่มหาสารคามแต่นั้นจะส่วนมากจะเป็นคำพยานด้านการเงินนะคะซึ่งจะพูดในช่วงต่อไปแต่ว่าวันนี้จะขอเป็นพยานเรื่องการรักษาโรคเมื่อวันอังคารไปที่สุพรรณบุรีนะคะป้าน้อยที่หูหนวกมาปีกว่าหูหนวกทั้งสองข้างนะคะหายทันทีเลยนะคะเมื่อเราอธิษฐานเผื่อเขาแล้วเขาก็นั่งฟังพระกิตติคุณของพระเจ้าประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีนะคะหูของเขาได้ยินเป็นปกติจำคุณโหน่งได้ไหมคะคุณโหน่งจากหมู่บ้านซับการดาหูหนวกนะคะทั้งสองข้างเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นหูหนวกตั้งแต่ห้าขวบนะคะแล้วก็มีบัตรคนพิการด้วยแต่ตอนนี้เขาได้ยินเป็นปกติแล้วปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรา เอเมน พี่น้องมีใครที่หูไม่ดีตาไม่ดีพามาโบสถ์ดีไหมพามาวันไหนคะ วันพฤหัสมาพาให้ถูกวันนะมาวันพฤหัสกี่โมง หกโมง หกโมงถึงหกโมงสี่สิบห้ามาเรียนรู้เรื่องฤทธิ์เดชของพระเจ้าด้วยกันนะคะน้องแนนที่อยู่กาญจนบุรีเป็นมะเร็งเหมือนพี่ยอนนะคะเม็ดเลือดขาวตอนอายุสิบเจ็ดตอนนี้อายุสิบแปดเขาเป็นเม็ดเลือดของเขาปกติแล้วเอเมน เราขอบคุณพระเจ้าที่คุณศักดิ์ชัยนะคะคุณศักดิ์ชัยอยู่ตรงนี้เป็นแฟนรายการนะคะของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขอลากิจนะคะวันนี้เป็นงานบวชลูกหรือหลานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคุณศักดิ์ชัยเนี่ย ยืนขึ้นนิดหน่อยนะคะอ่าดูมือข้างซ้ายค่ะมือข้างซ้ายอ่าทุกคนเห็นไหมคะพี่น้องเห็นมือเขาเขายื่นออกมาเห็นไหม เอเมน ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพระเจ้า พี่น้องเมื่อตอนแรกมาเนี่ยออกไม่ได้เลยนะคะแล้วคุณศักดิ์ชัยเล่าให้น้องฟังส่วนตัวว่าตอนกลางคืนเวลาประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเขาตกใจมากเนื่องจากว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันมันออกหมดแบบนี้เลย มันยืดออกหมดเลยตอนเที่ยงคืนใช่ไหมคะประมาณเที่ยงคืนแล้วคุณลุงก็เลยยืนขึ้นตอนกลางคืนแล้วเดินเป็นปกติเฉพาะเที่ยงคืนนะพอประมาณประมาณกลางคืนก็เดินได้ปกตินกบอกคุณลุงว่าคุณลุงคะนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอเมนเราจะได้เก็บเกี่ยวเวลาเราปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะมันจะค่อยๆอยู่ๆมันขึ้นมาเลยไหมไม่มันต้องเป็นหน่อเล็กๆแรกๆหน่อยๆก่อนใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณลุงเดี๋ยวคุณลุงจะได้กี่เปอร์เซ็นต์หกสิบแล้วสุดท้ายก็จะเป็นหนึ่งร้อยเอเมน คุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้มือที่ดีเนี่ยมาจับมือที่ไม่ดีทำไมย้ายฝั่งตอนนี้ย้ายมาเองได้นะจ๊ะเอ เอเมนพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ให้เราเข้ามาเรียนรู้ไม่มีอะไรเลยที่ยากสำหรับพระเจ้าวันนี้พวกเราเป็นความหวังของชนชาตินี้นะคะเราเป็นความหวังของคนปทุมแล้วรู้ไหมไม่ใช่แค่คนปทุมนกถูกส่งออกไปที่มหาสารคามหลังจากกลับมานะพี่น้องมหาสารคามนะคะมีการเงินที่อย่างนี้เลยคนละเรื่องเลยนะคะเขาไม่เคยได้ยินเขาไม่เคยรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เขามีเงินเขาเพิ่งได้ยินพอเขาได้ยินก็เกิดความเชื่อพอมีความเชื่อการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นพี่น้องเราไม่ใช่เป็นความหวังเฉพาะให้ปทุมเราเป็นความหวังให้มหาสารคามเราเป็นความหวังให้สุพรรณบุรีเราเป็นความหวังให้นครนายกและที่ขอนแก่นเราเป็นความหวังของบ้านเมืองของเราใครมาจากจังหวัดไหนเราเป็นความหวังให้กับคนเหล่านั้นเอเมนน้องจะมอบเวลานี้ให้กับน้องนานาต่อให้เรารู้ว่าคริสตจักรปทุมธานีมีนิมิตแล้วนิมิตนั้นอยู่ในตัวพี่น้องด้วยเอเมนพี่น้องรับไว้นะเราเป็นความหวังของปทุมธานีนะคะ
เมนสรรเสริญพระเจ้านะคะ ขอเชิญพี่น้องทุกคนยืนขึ้นนะคะเราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกัน วันนี้เราฟังคำพยานรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะคะ นาก็มีข้อพระคัมภีร์นะคะ ในหนึ่งพงศาวดาร บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดนะคะบอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าความยิ่งใหญ่ฤทธานุภาพเกียรติสิริบารมี และเดชานุภาพเป็นของพระองค์ ทุกสิ่งในฟ้าสวรรค์และพิภพโลกเป็นของพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ราชอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องเทิดทูนในฐานะประมุขเหนือสิ่งสารพัดนะคะ ให้เรารู้ว่าในเช้าวันนี้เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ในตัวเราหรือปัญหาหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นล้วนแล้วเป็นสิ่งที่เล็กน้อยสำหรับพระเจ้านะคะ วันนี้เราเข้ามาเราเชื่อร่วมกัน เราจะเห็นสิ่งนี้ร่วมกัน เราจะเห็นการอัศจรรย์อีกมากมายเกิดขึ้น ทั้งในชีวิตของเราคนรอบข้างของเรานะคะ ให้เราวันนี้เราเข้ามาเชื่อร่วมกัน เราเข้ามานมัสการพระเจ้าร่วมกัน เรามายกย่องพระนามของพระองค์ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าองค์นี้ยิ่งใหญ่นะคะ และสมควรได้รับการสรรเสริญของเรา พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมี สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ทรงเป็นราชา นิรันดร์ พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมี สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ทรงเป็นราชา นิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ผู้ท ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า ยกนามพระองค์ดังธงชัยในท้องนภา ข้ายกพระนามพระนามของข้า ข้ายกพระนามพระเจ้าของข้า เช้านี้เรายกพระนามของพระองค์ขึ้น ข้ายกพระนามพระองค์นั้นเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งบนโลกใบนี้พระเจ้าพระองค์ได้สร้างมันขึ้นพระองค์ได้รู้จักเราแล้วพระองค์ได้รู้จักเราทุกคนในที่นี้วันนี้เราเข้ามายกพระนามของพระองค์พระเจ้า แด่พระเจ้า แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า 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 พระบารมี ด้วยโลหิตไถ่ชีวิต ด้วยโลหิต ไถ่ชีวิตข้า ด้วยพระ ชุบชีวิตข้าแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี พระเจ้าในเช้านี้ เราเข้ามาเราเข้ามาสรรเสริญพระนามของพระองค์ เราเข้ามายกชูพระนามของพระองค์เพราะพระองค์นั้นทรงยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์ทรงสำแดงฤทธานุภาพให้กับเราเห็น อันรู้ว่าในชีวิตของเราเราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระองค์อีกมากมายพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมาย วันนี้เราเข้ามาสรรเสริญพระนาม พระบิดาในสวรรค์ รัก เรา เรายกพระนามพระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับในทางทะเล ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมี ชาติการพระนามองค์ทรงปรีชา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ทรงเป็นราชา นิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ให้เราจูงมือเราเพื่อนร่วมผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุจูงมือของเราเพื่อนร่วม ยกชูพระนามของพระองค์ ทรงเป็นราชา นิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงปรีชา ทรงเป็นราชา นิรันดร์ พระเจ้าเราจะยกพระนามของพระองค์ วันนี้เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าเราเห็นพระองค์ในชีวิตของเราพระเจ้า เพราะเราเห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์มีให้กับเราในทุกๆวันเริ่มต้นจากตัวเราก่อนพระเจ้าเราจึงเข้ามาสรรเสริญพระองค์ในเช้านี้ ถ้าไม่มีพระองค์ก็ไม่มีวันนี้พระเจ้า เรารู้ว่าเรามาถึงวันนี้ได้ยังไงเรามีการเปลี่ยนแปลงมากมายพระเจ้า ในหลายๆด้านเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าไม่มีพระองค์ ก็ไม่มีเราในวันนี้พระเจ้าเราจึงเข้ามาสรรเสริญ เราจึงเข้ามาสาธุการพระองค์ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราดี ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเรารักพระองค์พระเจ้าแต่พระองค์ทรงรักเรา แต่พระองค์ทรงชดใช้บาปแทนเราพระองค์ทำให้เราก่อนพระเจ้าเราจึงเข้ามาสรรเสริญพระองค์ไม่ใช่เป็นเพราะตัวเรา พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี โดยโลหิต ให้ชีวิต ด้วยความ ชุบชีวิต แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี โดยโลหิต โดยโลหิต ให้ชีวิต โดยฤทธา ชุบชีวิต แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี โดยโลหิต โดยโลหิต ให้ชีวิต โดยฤทธา ชุบชีวิต แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี โดยโลหิต โดยโลหิต ให้ชีวิต โดยฤทธา ชุบชีวิต แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี